นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ห้วงรัก ห้วงเสน่หา แต่งโดย Anutta ตอนที่เก้า ตอนจบ เมื่อทุกคนต่างรอคอยเหตุผลจากคนที่ต้องการจะเอาชีวิตของศศิธร คำพูดนั้นถูกถ่ายทอดออกมาจากทางห้องสอบสวน หลังจากถูกกดดัน หญิงสาวที่ดูสติสตังค์ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว หล่อนคือนางร่านที่ทำให้เขาหันหลังให้ฉัน นายตำรวจถามอย่างไม่เข้าใจ ใครคือเขา คนที่คุณพูดถึงน่ะ โรส มาถึงตอนนี้เธอก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อโรส ดอกไม้ที่มีแต่หนามพิษ เจฟ ฉันรักเขา แต่เขาบอกว่าเขามีคนที่รักอยู่แล้ว นางนั่นมันแย่งคนที่ฉันรักไป ทั้งที่เราเอากันจนหลุดโลก ฉันจะฆ่ามัน ฉันจะฆ่ามัน หน้าตาสุดสวยเปลี่ยนเป็นเคียดแค้น คนที่เพิ่งรู้ตัวว่าเป็นนางร่านถึงกับตกตะลึง ใครคือเจฟฮะ ตุลถามแล้วนึกขึ้นมาได้ อ๋อ ไอ้หมอหัวหยิกหรือเปล่า ตุลถึงกับตั้งหลักไม่ถูกก็พอๆกันกับศศิธรที่ทำอะไรไม่ถูกเช่นกัน เธอจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเคยให้ความหวังกับเจฟฟี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตกลงแม่คนนั้นพูดถึงใครกันแน่ หมอเจฟไง เขาเคยอยู่ที่พักใกล้กับที่พักของหมอบัวน่ะ ตุลพูดให้หทัยรุ้งฟัง แต่บัวไม่เคยให้ความหวังเจฟนะคะ ตอนหลังมานี้เราก็แทบไม่เคยเจอกันเลย เธอพูดพร้อมกับยกมือกุมขมับ ไม่เข้าใจด้วยว่าทำไมเธอถึงได้ถูกโยงเข้าไปในเรื่องอันสับสนวุ่นวายบ้าๆบอๆจนทำให้ตัวเองต้องตกอยู่ในอันตราย ผู้หญิงที่ชื่อโรส ดูท่าทางสับสน เหมือนคนที่ไม่ได้อยู่กับร่องกับรอย จนใครๆก็มองออกว่าท่าทางจะมีปัญหาทางจิต ภายในวันเดียวกัน เธอได้พบกับเจฟฟี่ ซึ่งทางตำรวจได้เชิญตัวเขาเข้ามาให้ปากคำ คุณหมอขอโทษขอโพยเธอเป็นการยกใหญ่ เพราะรู้ตัวอยู่เหมือนกันว่าโรสไม่ปกติ จึงพยายามตีตัวออกห่าง โดยอ้างว่ามีคนที่รักอยู่แล้ว ไม่คิดเลยว่าผู้หญิงคนนี้จะคิดแผนไปไกลจนจ้างคนมาฆ่าเธอ เรื่องใหญ่จนเกินจะแก้ไข แล้วศศิธรผู้ที่ไม่เคยผูกใจเจ็บกับใคร จะว่าอะไรได้ ในเมื่อไม่มีใครตั้งใจเกิด ให้เรื่องไม่เป็นเรื่องเช่นนี้ เธอไม่โกรธแต่ตุลแทบจะกระชากคอเจฟฟี่ นี่แกไม่รู้หรือไงวะ ว่าหมอบัวน่ะเขาเกือบตาย อยากเอ่ยชื่อใครสักคน ทำไมไม่ใช้ชื่อแม่แกล่ะ ตุลโมโหจัด เขาเงื้อหมัดเตรียมจะชกแต่ตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ไหวตัวทัน เขาจึงไม่ทันได้ออกหมัด ทำเอาคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างใจหายใจคว่ำ ผมขอโทษนะ ผมขอโทษจริงๆ ผมไม่รู้เลยว่าโรสเขาจะอาการหนักขนาดนี้ เจฟฟี่พูดอย่างน่าสงสาร จะว่าไปเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสุดวิสัย ไม่มีใครอยากให้เกิด ศศิธรโซซัดโซเซกลับมายังที่พัก แม้จะเหนื่อยและรู้สึกไร้เหตุผลสิ้นดี แต่เหตุการณ์นั้นมันก็ผ่านไปแล้ว คนผิดก็ได้รับโทษและเธอก็ไม่ต้องไม่ต้องกังวล ในเมื่อคนร้ายก็โดนจับเพื่อดำเนินคดีไปแล้ว ตุลที่ยังป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆ ส่งโทรศัพท์มือถือให้กับเธอ ศศิธรรับมา ดูได้โดยที่ไม่ต้องเดาว่าต้องเป็นตินแน่ๆ ผมรู้เรื่องจากตุลแล้ว คุณเป็นไงบ้าง เหนื่อยค่ะ พอได้ยินน้ำเสียงนุ่มทุ้ม เธอก็ยิ้มออกได้ แต่ความเหนื่อยยังคงอยู่ มันไม่ใช่ว่าจะหายไปง่ายๆ เธออยากให้ทุกอย่างจบลง แต่ไม่เคยคิดว่าจะจบแบบนี้ อยากให้ผมไปหาหรือเปล่า แต่คุณหนึ่งเพิ่งกลับไปนี่คะ ผมแค่มาเคลียร์งาน ยังไงผมก็จะตามไปกับคุณอยู่ดี เขาพูด เพราะคิดวางแผนเอาไว้แล้ว เดิมเขาเป็นเพียงที่ปรึกษาทางการเมืองให้พรรคการเมืองหนึ่ง และหน่วยราชการ มหาวิทยาลัย แต่ตอนนี้เขาเลือกที่จะถอนตัวออกมาทั้งหมด เพราะตั้งใจจะมาตั้งรากฐานอนาคตไกลบ้าน ในเมื่อบ้านต้องการขีดเส้นให้เขาเดิน เขาขยับประกาศให้รู้ว่าพ่อจะกำหนดทางให้เขาเดินไม่ได้ ในเมื่อเขามีสิทธิ์มีเสรีที่จะทำหรือไม่ทำอะไรก็ได้ เขารู้ว่าท่านนายพลพอจะรู้และระแคะระคายบ้างแล้ว แต่จะห้ามเขายังไงก็ห้ามไม่ได้ ท่านนายพลรู้ รู้มาตั้งแต่ตอนที่พระเกจิชื่อดังดูดวงลูกชายคนนี้มาตั้งแต่เกิด ดวงชะตาของตินจะยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แค่เพียงในประเทศไทย แต่เขาจะสร้างชื่อจนหลายคนในโลกรู้จักเขา แม้ตินจะเคยรู้มาบ้างในคำทำนายนั้นแต่เขาไม่เคยคิดลำพองตน อยากทำอะไรเขาก็จะทำ ไม่มีใครห้ามเขาได้ ยิ่งกับเรื่องหัวใจของเขาแล้ว เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาครอบครอง เสร็จงานทางนี้ผมจะไปหาคุณ คิดถึงคุณใจจะขาด เขาทำเสียงกระเส่าในตอนท้าย ทำเอาคุณหมอสาวกัดริมฝีปากจนซีด จินตนาการถึงคืนสุดท้ายที่เธอช่วยให้เขาได้พบกับความสุข มีแฟนเป็นหมอมันดีอย่างนี้นี่เอง คำพูดทิ้งท้ายมันทำให้เธอเขินจนแก้มแดง แต่สิ่งที่เขาพูดก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนมากจนเกินไปนัก เธอทำเท่าที่ความรู้และความกล้าจะเอื้ออำนวย อันที่จริงมันมีราคะของเธอรวมอยู่ด้วย เธอไม่เห็นผิดเพราะรักเขา เธออยากเป็นของเขา และอยากได้เขาเป็นสามี ในเมื่อเขาเลือกเธอ เธอก็ไม่ควรผลักไสเขา ให้ไปหาคนอื่นอีกต่อไป บัวจะรอคุณหนึ่งนะคะ คำพูดทิ้งท้ายแสนหวาน แล้วเขาจะปล่อยให้เธอรอได้อย่างไรกัน ท่านนายพลพูดไม่ออก เมื่อได้รับรู้หลังจากลูกชายคนโตถือโอกาสจ้างทนายให้ดำเนินการเรื่องทะเบียนสมรส กว่าจะรู้เรื่องของลูกชายคนโตที่หวังจะให้แต่งงานกับลูกสาวของท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังก็จดทะเบียนสมรสกับหมอศศิธรไปแล้ว ขณะเดียวกันท่านกลับได้ข่าวมาอีกจากลูกชายคนเล็กว่ากำลังดูใจอยู่กับหทัยรุ้ง ยิ่งทำให้ท่านนายพลที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวถึงกับงุนงง ตุลกำลังต่อด็อกเตอร์เช่นกัน แม้จะยังไม่จบแต่อนาคตของเขาก็แทบไม่ต่างกันกับพี่ชาย หวังว่าท่านรัฐมนตรีคงไม่โกรธมากเกินไปนัก ถึงจะพลาดจากคู่ของคนโตก็อาจจะได้คนเล็กมาทดแทน แม้ตุลจะดูปราดเปรียวกว่า และเจ้าเล่ห์ซุกซนมากกว่าคนพี่ แต่ประวัติเรื่องของผู้หญิงก็ไม่มีมาให้เสื่อมเสีย ทางผู้ใหญ่จึงเข้าปรึกษาหารือและพอจะรับกันได้ เพราะยังไงลูกสาวของตนก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย ศศิธรเซ็นชื่อที่ใบจดทะเบียนสมรสด้วยหัวใจที่พองฟูตอนที่ทนายมาทำเรื่องให้พร้อมกับอวยพรให้ชีวิตคู่ของเธอมีความสุข แม้ว่าตินจะไม่ได้อยู่กับเธอที่นี่ แต่เขาก็บอกกับเธอแล้วก่อนหน้านี้ แม้แต่ แต่ถึงแม้ว่าจะรู้อยู่แล้ว เธอก็ยังอดตื่นเต้นไม่ได้ เธอกล่าวขอบคุณทนายความ ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มและกลับไปตั้งใจเรียน รอคอยการมาเยือนของชายคนรัก ซึ่งตอนนี้น่าจะเป็นสามี เขาทิ้งทุกอย่างที่บ้านเกิดเมืองนอนเพื่อเธอ ศศิธรคิดถึงแม่นวลและพ่อสอน ตอนนี้พวกท่านมีชีวิตสงบสุขในเขตนอกเมือง ทำไร่สวนเรือกนา ที่ตินเป็นคนกว้านซื้อที่ให้หลายไร่ จ้างคนในพื้นที่ที่มีความรู้เรื่องเกษตรพอเพียง จนตอนนี้พื้นที่รกร้างกลายเป็นสวนปลูกผักบ่อปลา เลี้ยงไก่ตามวิถีของชาวบ้าน แม่นวลของเธอยังมีความรู้เรื่องการทำอาหาร จึงทำร้านอาหารเปิดเพจเฟซบุ๊กที่มีแอดมินมาคอยดำเนินการให้ สร้างรายได้ให้ชุมชนอีกทาง พวกท่านสนุกจนลืมลูกสาวคนนี้ ตินและโมก ไม่เคยบอกถึงเรื่องที่เธอเป็นลูกบุญธรรมของพวกท่าน เขามองข้ามเรื่องนั้นไปจนลืมไปแล้ว ศศิธรกำลังกลับอพาร์ตเมนต์ของเธอในเย็นวันหนึ่ง แต่มีรถคันสีดำมาจอดรอทำให้เธอยืนงง พอเอียงคอมองอีกครั้งก็ได้พบกับชายที่เธอคิดถึงสุดหัวใจ เขามาแล้ว เขากลับมาแล้ว ตินลงจากรถ เขาถอดแว่นสีชาออกจากใบหน้าเข้ม ในตาคมที่ดูดุ แต่พอเขายิ้มออกมาเท่านั้น หัวใจของเธอก็เบิกบาน คุณหนึ่ง หญิงสาวแทบจะโยนกระเป๋าที่เต็มไปด้วยหนังสือทิ้ง วิ่งโผเข้าหาคนรักที่อ้าแขนรอ ทั้งคู่กอดกันแน่น แทนความคิดถึง เพราะเขาใช้เวลากว่าสามเดือนกว่าจะเคลียร์เรื่องทางประเทศไทยจบ และตอนนี้เขาจะมาใช้ชีวิตอยู่กับเธอที่นี่ อย่างเต็มเวลา ฉันสามีภรรยา เขาไม่สนใจใคร เมื่อดันตัวเธอออกเพื่อจูบเธอให้หายคิดถึง เธอตอบรับเขาอย่างเต็มหัวใจ ไม่สนด้วยว่าจะมีใครมองมา โมกได้แต่ยืนมองฟ้าดินไปตามเรื่อง กระแอมเบาๆเมื่อจูบนั้นชักจะเนิ่นนานเลยเถิดเกินไป ติณใช้ขาเหวี่ยงเตะคนสนิทเบาๆอย่างขัดเคือง แต่ลากร่างบอบบางขึ้นรถ คว้ามือซ้ายของเธอมาจูบอย่างแผ่วเบา ก่อนจะหยิบเอาแหวนเพชรที่มีประกายระยิบระยับมาสวมใส่นิ้วนางของเธอ มันเป็นเพชรเม็ดไม่ใหญ่แต่อัดแน่นไปด้วยความรัก พวกเขารีบกลับไปยังที่พักเพราะโมกรู้ว่าตอนนี้เจ้าบ่าวคงอยากจะพาเจ้าสาวที่ยังไม่ได้เข้าพิธีเข้าหอก่อนกำหนด ดอกเตอร์ตินไม่ยอมเสียเวลาเขาอุ้มเธอเข้าห้องพักทันที วางเธอลงบนเตียงนุ่ม เสียเวลาหันหน้าไปล็อกห้อง แล้วลอกคราบภรรยาของเขาจนอยู่ในชุดวันเกิด ท่าทางคุณหมอสาวจะตื่นเต้นกับครั้งแรก แต่เธอก็อยากมอบความบริสุทธิ์ให้กับเขาที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสามี ศศิธรแทบบ้า ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเซ็กส์มันจะทำให้เธอหลุดกรอบ ตกขอบความเป็นกุลสตรีที่หวงแหนมานาน ตินหื่นหิว กระหายน้ำหวานจากร่างของภรรยา มันทำให้ความเป็นชายยิ่งคึกคะนอง เสียงพร่ำคำรัก คำชมและคำครวญคราง ประสานกันระงม มีเสียงกรีดร้องที่แสดงความเจ็บแต่เพียงไม่นาน เขาก็มอบบทรัก บทพิศวาสที่แสนสุดวิเศษให้กับเธอ ทั้งคู่ต่างมอบความสุขให้แก่กันและกัน ด็อกเตอร์คนดังโผล่หน้าออกมาหาอาหารให้คนรัก มันเป็นแซนด์วิชง่ายๆจากแม่บ้านที่ยังคอยอยู่เพื่ออำนวยความสะดวก ต่อมาทั้งคู่ก็หลับไหลไปด้วยกัน แต่แค่ไม่กี่ชั่วโมง คุณหมอสาวก็ตกใจตื่นเพราะถูกบุกรุกจากด็อกเตอร์จอมหื่น เธอปฏิเสธไม่ได้เพราะเขาทำให้เธอมีความต้องการไปในทิศทางเดียวกันกว่าจะจบในแต่ละเกม ศศิธรเพิ่งจะรู้ตัวว่าสายมากแล้วหากคิดจะไปเรียนยังไงก็สายอยู่ดี ทั้งคู่จึงใช้ชีวิตสมรสอย่างมีความสุขในวันต่อมาเขามีงานของเขาอยู่แล้ว เขาทำธุรกิจแม้จะเสียภาษีมากในต่างประเทศ แต่เงินที่หามาได้มันคุ้มค่า เขาต่อยอดจนมีคนนับหน้าถือตาในวงของคนไทยในอเมริกา หรือแม้แต่ชาวอเมริกาเองก็ยังเรียกหาความช่วยเหลือจากเขา เขาเรียนต่อ ศึกษาหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆ ไม่ต่างจากศศิธร ในที่สุดเธอก็ได้เข้าทดสอบวิชาชีพที่ได้ร่ำเรียนมา แม้ว่าจะยังไม่จบดีในขณะเดียวกัน เธอก็รู้ว่า ตุลและหทัยรุ้งมีความคืบหน้าเช่นกัน เพราะความร้ายกาจของน้องชายของสามีเธอแอบดอดกลับประเทศไทยเพื่อขอให้มารดาไปขอกับคุณหญิงดุจดาว เพราะเขาอยากจะมั่นหทัยรุ้งเอาไว้ก่อน เพราะไม่อยากให้ฝ่ายหญิงเสียหาย ทางคุณหญิงดุจดาวแม้จะตกใจอยู่บ้างแต่ต้องยอมรับเอาไว้แล้ว ไม่ได้พี่ได้น้องก็ยังดี ลูกชายบ้านนี้มีแต่ด็อกเตอร์อนาคตไกล สรุปสุดท้ายเขาก็มีเหตุผลมากพอที่จะหาเศษหาเลยกับสาวหวงตัว ในคืนวันพบครอบครัวที่มีศศิธร ติน หทัยรุ้ง และเขาที่ดื่มฉลองวันวาเลนไทน์ เขาก็เลยจัดการคลุกวงในซะเลย เพราะมอมไวน์ไปหลายแก้ว สาวหวงตัวตื่นมางงๆ ถูกอุปโลกว่าตกเป็นของผู้ชายที่ชอบหาเศษหาเลยกับเธอ ก็เลยปฏิเสธ ปฏิเสธตุลไม่ได้แม้ว่าตุลจะสะบักสะบอมไปทั้งตัว ตินไม่กลับเข้าประเทศไทยสองปีแล้วเพราะไม่นานเมื่อศศิธรได้รับใบอนุญาตเป็นหมอเธอก็ท้อง ตอนที่ท้องทุกคนต่างดีอกดีใจกันมาก ต่างดูแลกันจนคลอดออกมา และลูกชายของเขาก็ได้เป็นพลเรือนของอเมริกาถูกต้องตามกฎหมาย ทั้งคู่ฟูมฟักลูกคนนี้เป็นอย่างดี ส่วนคุณหญิงชนิดาที่เพิ่งรู้ว่าตนเป็นย่าคนถึงกับร้องไห้น้อยใจอยากเจอหลาน อยากเจอลูกๆที่เลือกเดินทางห่างออกคนเป็นพ่อเป็นแม่ ท่านกล่าวโทษท่านนายพลที่กีดกันลูกสะใภ้ไร้หัวนอนปลายเท้า จนท่านนายพลเองก็ไม่ค่อยใคร่สบายใจนัก จึงยอมลดศักดิ์ศรี โทรศัพท์ขอให้ลูกชายพาหลานกลับมาเยี่ยมแม่ที่เอาแต่ร้องไห้คิดถึงที่ประเทศไทยบ้าง ตินไม่โกรธใครเช่นเดียวกับภรรยา ทั้งคู่ยอมกลับมาเพื่อเยี่ยมคุณหญิงชนิดาและท่านนายพล ครั้งแรกในรอบสี่ปี หลานย่าน่ารักน่าชังจริงเชียว คุณหญิงชนิดาอุ้มเด็กชายตะวันในอ้อมกอด เขาช่างอวบอิ่ม แก้มยุ้ยหลับพริ้มในอ้อมกอดของคุณย่า ดวงตาพร่ามัวเงยหน้าสบตาสะใภ้ที่ยังนั่งพับเพียบเรียบร้อยอยู่แทบเท้า มีแม่บ้านผิวสีที่ชื่อมิเชลมาคอยดูแลอย่างใกล้ชิด บรรดาคนรับใช้ต่างมาชะโงกเพ่งพิศเด็กชายที่มีความละม้ายคล้ายท่านนายพลนิดๆอย่างขบขัน ท่านนายพลชื่นชมหลานชายที่แทบจะถอดแบบตน ผิดที่ผิวใสตาโตอย่างกับศศิธร แผขนตางอนๆอย่างกับผู้หญิง แต่ยังสงวนท่าทีเหล่มองสะใภ้รูปร่างอวบอิ่มที่มีความเป็นมารดาอย่างเปี่ยม อย่างเปี่ยมล้น แม้ศศิธรจะไม่กล้าสบตาคุณปู่ของลูก แต่เธอก็แน่ใจว่าเธอรักลูกของท่านจนหมดหัวใจ เรื่องนี้ไม่มีข้อแม้ ท่านมอบทองคำให้หลานเป็นกำไลข้อมือ และเงินขวัญถุงอีกจำนวนหกหลัก เธอยอมรับไว้เพื่อไม่ให้ท่านเสียหน้า แม้ดอกเตอร์ตินจะมีท่าทางมึนตึงอยู่บ้าง แต่เพราะคำว่าครอบครัวและความกตัญญูทำให้เขายอมกลับมา หลายๆอย่างเปลี่ยนไป ท่านยอมรับลูกสะใภ้อย่างดุษฎี บางครั้งยังวิดีโอคอลหากันเพราะคิดถึงหลาน ปีต่อมาแพทย์หญิงศศิธรก็ท้องอีกครั้ง คราวนี้อัลตราซาวด์จนแน่ใจว่าไม่มีงวง คนที่เป็นพ่อถึงกับดีใจอย่างหนัก เพราะตะวันซนจนแทบเอาไม่อยู่ หวังว่าลูกในท้องคนนี้จะทำให้พ่อคลายความกังวลลงได้บ้าง อยากได้ยินเสียงใสๆของลูกสาวที่เรียกพ่อคะ พ่อขาใจจะขาด และแล้วก็เป็นอย่างที่ใจคิดจริงๆ เมื่อลูกสาวตัวน้อยหน้าถอดพ่อและมีความหวานมาจากมารดา ทำให้ตินใจละลาย แค่พอพูดได้ พ่อจ๋า แม่จ๋า ทุกคำ แต่พูดภาษาอังกฤษคล่องปรื๋อ แต่ฟังไทยออกบ้างก็ตอนพ่อกับแม่คุยกัน เพื่อให้ลูกไม่ลืมภาษาบ้านเกิด ท่านนายพลเริ่มเกษียณตอนนั้น ตุลกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยแต่งงานกับหทัยรุ้งในปีนั้น งานถูกจัดอย่างยิ่งใหญ่ ตินถึงถือโอกาสจัดงานแต่งงานของเขากับศศิธรบ้าง เป็นงานเล็กๆที่จัดขึ้นที่บ้านสวนของนางนวล เด็กๆวิ่งเล่นกันอยู่ในไร่ในสวนได้รู้จักเกษตรพอเพียง ได้รู้จักการหาปลา เก็บผักมาทำกินโดยไม่ต้องเสียเงินซื้อ พวกเขารู้จักเรียนรู้ตั้งแต่ยังเด็ก ตอนนั้นเองที่นายสอนบอก บอกบางอย่างกับดอกเตอร์ติน ว่ามีชายคนหนึ่งมาตามหาน้องสาวของเขา ชายคนนั้นเป็นคนรวยมีเงินอยู่ทางใต้ เขาอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทย สอนเล่าให้ฟังโดยไม่ให้ศศิธรรู้ ตินตั้งใจฟังอย่างตั้งใจ เพิ่งจะรู้ว่าแม่แท้ๆของศศิธรไม่ได้กลับมารับลูกสาวเพราะเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตพร้อมกับคนขับรถ ตอนนี้พี่ชายที่ยังตามหาน้องสาวเริ่มตามสืบจนรู้ว่าแม่ที่เสียชีวิตไปจ้างคนเลี้ยง เลี้ยงน้อง แต่ตามหาอีกทีก็ไม่พบเสียแล้ว กว่าจะตามสืบเรื่องเจอเพราะมีคนจำชื่อของนายสอนและมีรูปสมัยยังหนุ่ม จึงตามมาเจอที่แท้ศศิธรเมียของเขาเป็นลูกเศรษฐีทางภาคใต้ส่งออกอาหารทะเล เป็นที่รู้จักทางภาคใต้ ชื่อดังเชย ชื่อดังเลยเชียวละ เขาตกลงใจติดต่อกลับไป และเล่าทุกอย่างให้ภรรยาฟัง ศศิธรตกใจแทบล้มทั้งยืน เกือบทำใจไม่ได้ที่ได้พบกับพี่ชายแท้ๆ ที่บอกว่าแท้ๆ เพราะตินทำการพาทั้งคู่ไปตรวจเลือดและรู้ว่ามี ดี เอ็น เอ ตรงกัน ศศิธรไม่ใช่ลูกสาวของตาสีตาสา แต่เป็นลูกผู้ดีมีเงินทางภาคใต้ เรื่องนี้แม้แต่คุณหญิงชนิดาและท่านนายพลก็ยังตกใจ ศศิธรไม่ได้ปลื้มนัก เธอรักพ่อแม่บุญธรรมของเธอเหมือนพวกท่านเป็นพ่อแม่แท้ๆ และเธอก็ยังคงเป็นศศิธรคนเดิมที่รักลูกและสามีของเธอ ทุกอย่างผ่านไปราวกับความฝัน ไม่มีความเจ็บปวดมาคอยทิ่มแทงเธออีกแล้ว เธอนั่งมองลูกๆที่กำลังเติบโต โดยมีสามีของเธอคอยอยู่เคียงข้าง แม้ว่าเขาจะมีผู้คนรอบข้างคอยยำเกรง และให้ความเคารพ แต่เธอก็ยังเป็นนางฟ้าของเขาอยู่เสมอ รู้ไหม ทำไมผมถึงเรียกคุณว่านางฟ้า เธอหันมาสบตาเขาเอียงคอยังอยากรู้ คุณบอกสิ เขาหัวเราะเชยคางเธออย่างอ่อนโยน และจูบอย่างที่เขาชอบทำ คุณช่วยผมไว้สองครั้ง ครั้งแรกผมตกน้ำที่บ้านผมจำได้ ศศิธรยิ้มหวาน คุณหนึ่งจำได้ด้วยหรอคะ ใครจะจำเด็กผมเปียไม่ได้กันล่ะ เขาพูดเหมือนล้อ แต่เธอโผล่เข้ากอดเขาอย่างเต็มรัก ผมถูกยิงคุณก็ยังตามมาช่วยผมอีก แต่ไอ้โมกมันหาว่าผมแค่เล่นสนุกกับคุณ เขาพูดโกรธโกรธหน้าบึ้งจนเธอหัวเราะคิก พี่โมกเขาแค่ห่วงบัวนะคะ ห่วงจนหน้าชก ก็เพราะมันนั่นแหละที่มัวแต่ห่วงบัวนะสิ ผมก็เลยบุกเข้าไปในโรงพยาบาลวันนั้นแล้วจูบบัวซะเลย เขาทำท่าลำพอง เหมือนเด็ก เอาแต่ใจได้ของเล่นที่ถูกอกถูกใจ ร้ายกาจ เธอแกล้งว่าเขา ก็ผมรักคุณนี่ มาหาว่าผมไม่จริงใจกับคุณได้ยังไงกัน เธอจึงจูบคางเขาเบาๆ อย่างที่เธอชอบทำ แล้วซบอกเขา บัวรักคุณค่ะ ผมก็รักบัวนางฟ้าของผม สัญญานะว่าเราจะแก่เฒ่าไปด้วยกัน เธอสูดกลิ่นหอมๆของเขา ชนิดไม่เคยเบื่อ สัญญาค่ะ และแล้วทั้งสองก็กอดกันแบ่งปัน แบ่งปันความรักที่ไม่มีใครมาพรากทั้งคู่ออกจากกันอีกต่อไปแล้ว จบแล้วนะคะ ห้วงรักห้วงเสน่หาตอนที่เก้าเนาะ จบอวสานเลยนะ ก็ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับฟังมาจนถึงตอนจบนะคะ เขียนเป็นตอนยาวๆ ถ้าไม่มีใคร <laughs> อ่า จะพูดว่าไงดีอะ รายได้มันน้อยนะ ไม่เหมือนลงตอนละสิบนาทีนะ อ่า อันนี้ก็พูดข้อมูลจริงๆที่ได้รับมาเลยนะคะ คือยอดวิวมันก็ไม่ได้แตกต่างกันอะ แต่ว่า กลายเป็นว่า รายได้มันน้อยมากเลยนะคะ แต่ไม่เคยได้น้อยเท่านี้มาก่อนเลยอะ ก็ฝากเพื่อนๆเรื่องเดิมนั่นแหละค่ะ ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันในเรื่องหน้าเนอะ ฝากด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ หาตอนไหนไม่เจอก็เข้าไปหาใน เพลย์ลิสต์นะคะ ในนั้นมีนิยายฟังฟรีทั้งหมดเลยนะคะ อยากจะฟังยังไงก็เข้าไปฟังได้เลยนะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ